สวัสดีครับวันนี้วัน อังคารที่ 4 มิถุนายนนะครับ 2567 นะครับ เมื่อสักครู่ ผม เตรียมเอกสารไปคัด ทะเบียนราษฎร์นะครับที่สำนักงานทะเบียนของจังหวัด บุรีรัมย์นะครับ ผมอยู่นี่มา 4-5 ปีนะ <laughs> ผมยังไม่รู้เลยนะครับว่า มันมีอีกที่หนึ่ง นะครับในสนามช้างเนี่ยแหละครับ ที่สามารถคัดทะเบียนราษฎร์ได้นะครับผมก็เลยคิดว่า น่าจะเป็น ข้อมูลดีๆนะครับให้กับทุกๆคนนะครับให้กับ FC นะครับที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็มีความประสงค์ที่จะคัดทะเบียนราษฎร์ทะเบียนครอบครัว สมรสหย่าอะไรพวกนี้เปลี่ยนชื่อนะครับ นะ ลองมาดูกันอีกที่หนึ่งนะครับเพราะว่าวันนี้ อำเภอคนเยอะมากนะครับท่านปลัดก็เลยแนะนำให้มาที่นี่ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าอยู่ตรงไหน นะครับก็คงต้องเดินหา สักพักหนึ่ง เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนแล้วค่อยเดินหาเอานะครับท่านบอกว่าอยู่แถวแม็กเนี่ยอยู่แถวแม็กอยู่แถวKFC เนี่ยแหละครับ เป็นที่คัดทะเบียนราษฎร์นะครับ เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาให้ครับสักครู่ มาแล้วครับเจอแล้วนะครับสำนักทะเบียนอำเภอยิ้ม โอ้ ทุกวันด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าไปใช้บริการนะครับ ครับสรุปนะครับที่นี่คืออำเภอยิ้ม นะครับเปิด 10 โมงถึง 18 นาฬิกาจันทร์ถึง อาทิตย์นะครับ เป็นนั้นว่าสำเร็จสำเร็จสำเร็จ นะครับวันนี้ก็จะยุ่งๆนิดนึงทุก วันที่เปิดงานนะครับกับวันที่ปิดงานก็คือจันทร์กับศุกร์เนี่ย จะยุ่งมากนะครับก็เลย ท่านปลัดก็เลยแนะนำให้มาที่อำเภอยิ้มนะครับวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับใครๆนะครับที่ ยังไม่ทราบนะครับว่า เมืองบุรีรัมย์เนี่ยมีอำเภอยิ้มนะครับอยู่ที่สนามช้างนะครับหลังสนามช้างเลยนะครับหลังแม็กนี่เลยครับ นะครับมาคัดได้นะครับใช้เวลาไม่นานนะครับ วันนี้ก็นำสาระดีๆข้อมูลดีๆมาฝากนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปบังคับคดีต่อ